สวัสดีค่ะเตอเติ้ลเองนะคะ ก็มาเจอกันในรายการ Legacy Review อีกครั้งหนึ่งนะ ช่วงนี้เนี่ยถ้าใครติดตามเติ้ลอยู่ทาง IG นะคะ จะเห็นว่าเติ้ลจะมีการแบบจิบกาแฟยามบ่าย ซึ่งมันจะเป็นกาแฟตัวนี้ค่ะ CAFE7LEGA ซึ่งลงใน IG Story บ่อยมากนะคะ จนกระทั่งเนี่ยทางแบรนด์เขาก็ทักมาหาแล้วก็คุยนะคะ แล้วก็บอกว่าอยากจะขอส่งผลิตภัณฑ์มาให้รีวิวได้ไหม เราก็เอาแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าเดิมทีก็กินทุกวันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นวันที่นัดไว้ของจะมาส่งเติ้ลก็เลยมาถ่ายรอพร้อมกับเตรียมแก้วมารอแล้วด้วยนะคะสงสัยไหมว่าทำไมต้องมีตั้ง2ใบ เพราะว่าเขาไม่ใช่แค่ทักมาธรรมดานะคะ เขายังมาทักมาบอกว่าคุณเติ้ลยังไม่เคยลองสูตรนี้ใช่ไหมอุ้ยเราก็ตื่นเต้นนะคะ สูตรที่ผสมกับโปรตีนตัวที่เติ้ลทานประจำอยู่แล้ว ก็คือตัวนี้นะหลายๆคนน่าจะมีเหมือนกันนะคะ แล้วก็โปรตีนช็อกโกแลต ก็เลยเตรียมแก้วมา2ใบเพื่อจะทำเป็นลาเต้แล้วก็มอคค่า
มีของมาส่งครับ
มาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเอาของก่อนนะ มาแล้วนะคะ ก็เขาส่งมาให้เป็น2แพ็คใหญ่ ใหญ่มาก คือต้องบอกว่าเติ้ลรู้อยู่แล้วว่าเขามีแพ็คใหญ่ขายนะคะ แต่ว่า ปกติก็จะสั่งแต่ค่ะแบบเป็นซองเล็กกินแล้วดูดิ ใหญ่กว่าหัวอีกอะก็อันนี้นะคะมี10ซอง อันนี้มี55ซอง แต่ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เอามาดูข้างในกันบ้างนะคะ ก็ถ้าฉีกห่อมาเนี่ย ด้านในจะประกอบไปด้วยซองเล็กๆแบบนี้นะ บอกเลยว่าสายคาเฟ่นะคะห้ามพลาด เพราะว่ามีอันนี้ติดบ้านไว้ตอบโจทย์มากๆในวันที่เรามีขนมหวาน แล้วเราก็อยากจะเปิดคาเฟ่เองที่บ้านนะคะ เป็นแบบชงง่ายๆทำได้ชงไม่ยากเลย เพราะว่าเต้นเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยชงอะไรเองมาก่อนนะคะ ก็รอเปลี่ยนมุมนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะชงไปด้วยเนาะ ระหว่างที่รอน้ำต้มนะคะ จะเล่าให้ฟังว่าตอนแรกอะเติ้ลก็ยังไม่กล้ากินกาแฟตัวนี้ เพราะว่าจริงๆเติ้ลค่อนข้างซีเรียสในเรื่องของสุขภาพประมาณนึงนะคะ คือชอบกินกาแฟมากเลยนะ แต่ว่าเวลาทานกาแฟค่ะที่มีคาเฟอีนสูงอะเติ้ลจะมีอาการใจสั่น ก็เลยทานไม่ค่อยได้นะคะ ประกอบกับว่าเวลาเราไปทานกาแฟข้างนอกแล้วเขาจะใส่นมไว้นะคะ ก็มันจะมีความแอบอ้วนง่ายนิดนึงอะเพราะว่ากินเพลินนะคะ แบบกินได้หลายแก้ว อันนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องนั้นได้นะ เพราะว่าเขามี trans fat นะคะ 0% เนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นความประทับใจส่วนตัวนะ คือเติ้ลอาจจะชอบกินขนมหวานหลังกินข้าวเที่ยงนะคะ แล้วจะมีปัญหาว่าพอเรากินขนมหวานเข้าไปช่วงบ่ายเราจะกินจุกจิกอยู่เรื่อยๆ แต่พอกินคู่กับตัว CAFE7LEGA ค่ะ ตัวเนี้ย อันนี้ส่วนตัวนะ ย้ำอีกทีนะว่ามันเป็นผลที่ได้แบบของเติ้ลเองจริงๆนะคะ ก็คือทำให้เติ้ลอะไม่รู้สึกอยากกินจุกจิกในช่วงบ่ายหลังจากที่กินกาแฟตัวนี้เข้าไป ถ้าดูหลังซองนะคะ จะมีแบบสารสกัดใส่มาเยอะมาก แต่เดี๋ยวเติ้ลจะหยิบตัวที่เป็นจุดเด่นของเขามาพูดให้ฟัง ตัวแรกนะคะจะเป็นสารสกัดจากส้มแขก อันนี้เนี่ยจะช่วยยับยั้งเอนไซม์ที่ร่างกายนำมาใช้ในการสร้างไขมันนะคะ แล้วก็เพิ่มการเผาผลาญลดความอยากอาหารได้ ตัวถัดมานะคะคือ L-Carnitine L-Tartrate อันนี้เนี่ยจะช่วยเปลี่ยนไขมันที่สะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ให้กลายเป็นพลังงาน เร่งการเผาผลาญไขมัน แล้วก็ช่วยให้ออกกำลังกายได้นานขึ้น เพิ่งเห็นนะคะว่าจริงๆอ่านจากซองใหญ่ก็ได้ ไปเลงอันเล็กๆอยู่ตั้งนาน ก็ถัดมานะคะคือโครเมียมพิโคลิเนต อันนี้เนี่ยเติ้ลคิดว่าน่าจะเป็นตัวพระเอกที่ทำให้เติ้ลหยุดกินจุกจิกได้นะคะ เพราะว่ามันมีสรรพคุณในการช่วยควบคุมระดับน้ำตาลให้เป็นปกติ ตัวถัดมานะคะคืออินูลิน ตัวนี้เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติเป็นพรีไบโอติกนะคะ เป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ แล้วก็จะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดด้วย ใกล้หมดแล้วนะ เมื่อกี้พูดเรื่องของไขมันนะคะ น้ำตาลขับถ่าย สุดท้ายก็คือเรื่องของผิว จะมีสารที่เรียกว่าไลโคปีน อันนี้เนี่ยจะช่วยปกป้องผิวของเราจาก UV ที่เกิดจากแสงแดดนะคะ แล้วก็สุดท้ายที่เติ้ลจะพูดถึงคือคอลลาเจนจากปลาทะเล คอลลาเจนนะเนาะก็ช่วยเรื่องของผิวชุ่มชื้นนะคะ และดูอ่อนเยาว์ ชะลอการเกิดริ้วรอยนะคะ เพิ่มความยืดหยุ่นให้ผิว ประมาณนี้ สารอื่นๆก็สามารถอ่านเพิ่มเติมได้นะ เดี๋ยวเติ้ลจะเอากาแฟอันนี้นะคะ ไปแช่ในฟรีซไว้ก่อน เพราะว่าโปรตีนนะคะจะชงกับน้ำร้อนไม่ได้นะ ก็จริงๆอันนี้มันเหลือแบบแค่อุ่นๆนิดเดียวเอง ก็แช่ฟรีซแป๊บเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาออกมาผสมกับโปรตีนอีกที อุปกรณ์สำหรับชงโปรตีนนะคะ แน่นอนว่าต้องมีแก้ว shake นะคะ แล้วก็น้ำเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ก็เอาซองขาวก่อนแล้วกันนะ นี่ อันนี้คือนูติโปรนะคะ เป็นโปรตีนโปรดของเตเติ้ลเลย นูติโปร1ซองนะคะ ก็จะใช้น้ำอยู่ที่ปริมาณ 150-180 ml เดี๋ยวเติ้ลจะใส่ที่ 100 ก่อน เพราะว่าเราจะไปผสมกับกาแฟต่ออันนี้ละลายง่ายนะคะ เพราะว่าผงมันละเอียดมาก จะหกไหมนี่ ได้แล้ว น่ากินมากเลยต่อมาเรามาทำมอคค่ากันนะคะ อันนี้เติ้ลไปล้างแก้วมาแล้วนะ ของอันนี้นี่เอาน้ำสัก 120 ตื่นเต้นมาก ไหนลองสิ อันนี้ดีมากเลยอะ ก็สรุปแล้วนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบอันโปรดของเราเลยก็คือมีโปรตีนแล้วก็กาแฟ ก่อนจากกันไปนะคะเติ้ลก็มีทริคเล็กๆมาฝากนิดนึงคือหลังซองเนี่ยค่ะเขาจะเขียนว่าให้เราชงกาแฟ CAFE'7 กับน้ำร้อนแต่จริงๆแล้วเนี่ย ตัว CAFE'7 นะคะมาละลายค่อนข้างง่ายเติ้ลเอาไปชงกับน้ำเย็นมันก็สามารถละลายได้เหมือนกันอาจจะใช้เป็นแก้ว shake นะคะที่ใส่น้ำแข็งลงไปหรือลูกเหล็กลงไปเขย่าเขย่าเหมือนโปรตีนเลยมันก็สามารถละลายได้เหมือนกันนะคะไม่ง่ายเท่าน้ำร้อนแต่ไม่ได้ละลายยาก เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาโปรตีนใส่ในน้ำเย็นแล้วก็เอากาแฟใส่ในน้ำเย็นพร้อมๆกันแล้วเขย่าทีเดียวก็ทำได้เหมือนกันนะลองไปทำกันดูนะคะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปเล่นก่อนนะคะเพราะว่าชงง่ายมากแล้วเราก็จะสามารถมีกาแฟเก๋ๆถ่ายรูปเล่นที่ห้องได้เดี๋ยวยังไงจะแปะรูปให้ดูนะ ฝากติดตามด้วยนะคะว่า EP หน้าจะเป็นรีวิวอะไรแล้วมาเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย